วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ พอดีพี่นัดลูกสาวไว้อะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาต่อกันใหม่นะ
ได้ครับพี่
ค่าตัวสำหรับวันนี้
พี่เจนดีกับผมอย่างนี้ตลอดเลยอะ แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้ผมรักยังไงไหวนะครับพี่
ก็อาร์ตอะดีกับพี่มากๆเลย แล้วก็ทำให้พี่อะ มีความสุขมากๆ อาร์ตอาจจะไปรักใครก็ได้นะ แต่พี่ขออย่างเดียว อาร์ตอย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ
พี่เจนครับ ผมไม่มีวันทิ้งพี่เจนหรอกครับ เพราะผมอะ รักพี่คนเดียว
อืมไปงั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
เอ่อไม่เป็นไรดีกว่าครับเพราะว่า พี่นัดลูกสาวไว้นี่เดี๋ยวผมกลับเอง
จ้ะ แล้วเจอกันนะ บาย แล้วเจอกันนะจ๊ะ
บ๊ายบายครับพี่
ยังไม่มาอีกอ่ะ อ้าว
ฝ้ายรอแม่นานไหมลูก
อืมไม่นานเลยค่ะแม่
อืมจริงเหรอแหมพอดีแม่ติดธุระน่ะช้าไปนิดนึงเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โทษทีอืมอ้าวแล้วนี่แฟนฝ้ายมายัง หืม
เออ อ๋อเขาบอกว่าเขาใกล้จะถึงแล้วรออีกแป๊บนึงนะคะแม่คงใกล้ถึงแล้วแหละ
อืมอืมอืมถ้างั้นเดี๋ยวเรารอเขาก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
โอเค
แม่เลือกร้านไว้เลยนะคะว่าเราจะไป้ร้านไหนกันดี
ได ได้ได้
มาแล้วค่ะแม่
ขอโทษทีครับที่มาช้า ส
แม่คะ แม่ แม่คะ แม่ แม่ แม่คะ นี่พี่อาร์ตแฟนฝ้ายเองค่ะ พี่อาร์ต นี่แม่ฝ้ายที่ฝ้ายเล่าให้ฟังไง ทำไมพี่อาร์ตหน้าซีดแบบนั้นล่ะ พี่อาร์ตไม่ต้องกลัวแม่ฝ้ายหรอก แม่ฝ้ายออกจะใจดีจริงไหมคะแม่ และอีกอย่างอ่ะแม่เขาก็บอกแล้วนะว่าถ้าฝ้ายรักใครอ่ะแม่เขาก็รักด้วยใช่ไหมคะแม่ แม่คะ
กลับบ้าน
แม่คะแต่ว่าเราเพิ่งมากันเองนะคะแล้วเราก็กำลังจะไปกินข้าวกัน
แม่บอกให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้
แต่ว่า แม่
กลับบ้านกับแม่แล้วแม่ก็สั่งห้ามไม่ให้คบกับผู้ชายคนนี้เด็ดขาดจำไว้
แม่คะ
แม่บอกให้กลับก็กลับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะแม่
กลับตามแม่มา
แม่
กลับบ้านแม่บอกให้กลับ
แม่
กลับบ้าน
แม่
ไปคุยกันที่บ้าน
แม่คะแม่ เราต้องคุยกันก่อนนะคะ ทำไมแม่ต้องสั่งห้ามไม่ให้หนูคบกับพี่อาร์ตด้วยทั้งทางที่ก่อนหน้านี้อ่ะแม่เป็นคนบอกหนูเองไม่ใช่หรอว่าถ้าเกิดหนูรักใครแม่ก็จะรักคนนั้นด้วย
ใช่ แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ แกจะคบกับมันไม่ได้
ทำไมล่ะคะแล้วทำไมถึงเป็นผู้ชายคนนี้ไม่ได้หนูไม่เข้าใจ
ไม่ได้ แกไม่ต้องมาถามอะไรทั้งนั้น
แม่ไม่มีเหตุผลน่ะ ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้อ่ะหนูไม่เข้าใจเลยอ่ะ หนูไม่ฟังแม่ทั้งนั้นแหละยังไงหนูก็จะคบกับผู้ชายคนนี้หนูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะหนูรักเขาหนูก็จะคบกับเขา
ไม่ได้ ฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำแบบนั้นเพราะฉันเป็นแม่แกเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจหนูรักเขารักเขารักเขาแม่เข้าใจหนูรักเขา
เลิกบ้าสักทีได้แล้ว ฉันสั่งให้แกเลิกยุ่งกับมัน แกก็ต้องเลิกยุ่งแล้วก็เลิกคบมันด้วย แกอย่าให้ฉันรู้นะว่าแกยังคบกับมันยังยุ่งกับมันอีก ถ้าฉันรู้ แกกับฉัน เลิกเป็นแม่เป็นลูกกัน จำไว้
หนูเกลียดแม่แม่เข้าใจไหมหนูเกลียดแม่เกลียดแม่
ทำไมต้องเป็นผู้ชายคนนี้ด้วย ทำไมอะ
ฮัลโหลพี่อาร์ต แม่ตบฝ้ายอะ แม่ไม่เคยทำแบบนี้กับฝ้ายมาก่อนเลยอะพี่
ฝ้าย ใจเย็นๆก่อนนะฝ้ายแม่เขาคงโมโหมากอะ พี่ว่ารอเขาใจเย็นๆสักนิดแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกับแม่ใหม่เนาะ
ฝ้ายไม่เข้าใจอะพี่ ว่าทำไมแม่ต้องโมโหขนาดนี้ พี่ สงสัยว่าความรักของเราสองคน ต้องจบลงเท่านี้ใช่ไหมพี่
ฝ้ายพี่ว่าตอนนี้เราสองคนห่างกันสักพักก่อนแล้วก็ได้เนาะ ให้แม่เขาใจเย็นๆสักนิดนึงก่อน พี่ว่ามันน่าจะดีขึ้นอะ
ฝ้ายขอบคุณพี่มากเลยนะ ที่พี่เข้าใจฝ้าย
ยายฝ้าย ฝ้าย โกรธแม่อยู่หรือเปล่าลูก ยังไม่หายโกรธแม่เหรอลูก มากินข้าวมาลูกมา ยายฝ้าย ข้ามวันแล้วนะไม่คุยกับแม่สักที ฝ้าย ยายฝ้าย ฝ้าย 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 ฝ้ายตื่นสิลูก ฝ้าย ฝ้าย ฝ้ายตื่นขึ้นมาคุยกับแม่สิลูก ฝ้าย ฝ้ายตื่นสิลูกฝ้าย
ถึงแม่ที่ลูกรักสุดหัวใจ ถ้าแม่ได้เห็นจดหมายนี้ ลูกคงไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว มันเป็นคำถาม ที่ค้างคาใจลูก แต่ตอนนี้ลูกเข้าใจแล้ว
พี่พี่พี่เจนครับ คือผมกับฝ้ายไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะครับพี่
แล้วทำไมต้องโกหกพี่
พี่เจนครับผมไม่ได้โกหกพี่จริงๆครับ คือ ลูกพี่เขาก็ยังเด็กอ่ะผมก็ไม่ได้อยากให้เขาเสียใจอ่ะ แต่ผมก็เลยเลยตามเลยไปอะครับพี่
แล้วทำไมต้องมาเป็นลูกพี่ด้วยทำไมต้องมายุ่งกับลูกสาวของพี่ พี่เคยบอกเลยใช่ไหม ว่าพี่ยอมทุกอย่าง อาจจะไปยุ่งกับใครอะไรยังไงก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ลูกของพี่เข้าใจไหม และอีกอย่างหนึ่ง แม่กับลูกจะมีผัวคนเดียวกันไม่ได้เข้าใจไหมแล้วพี่ก็ขอย้ำนะเรื่องนี้ต้องเป็นความลับระหว่างเราสองคนเท่านั้น หนูขอขอบคุณแม่ ที่ทำให้หนูเกิดมาบนโลกใบนี้ แต่หนูคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้จริงๆหนูขอโทษ ที่ไม่ใช่ของร่วมกับแม่ แม่ขอโทษ ฝ้ายแม่ขอโทษ ฝ้ายตื่นขึ้นมา ฝ้ายตื่นขึ้นมาคุยกับแม่ ฝ้าย แม่ขอโทษ